เทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้เราสามารถหาความรู้ได้จากโลกออนไลน์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เข้ามามีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการเปิดพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เป็นจุดที่ว่าเราอยากให้คนมา ที่นี่มากกว่าเนาะเพราะว่าการเรียนวิทยาศาสตร์ แบบสร้างประสบการณ์มันจะต้องทำการทดลอง
ค่ะที่นี่ก็มีหลากหลายเลยได้สัมผัสจริงๆด้วยค่ะ
หรือว่าได้สัมผัส ใช่ ก็เรียนรู้จากทั้งนิทรรศการและกิจกรรม ทีนี้ถ้ามาไม่ได้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์ม
ค่ะ
เราเรียกว่าการที่มาตรงนี้เราเรียกว่า on-site
อืม
นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก on-site ไปออนไลน์ต้องขอบคุณนักวิชาการ <laughs> ของอพวช
ค่ะ
เขาก็พัฒนาพวกกิจกรรมขึ้นมาหลากหลายรูปแบบ
อืม ค่ะ อ๋อ
เช่นบางคนก็เป็นทางด้านสายธรรมชาติ
อืมค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาจจะเป็นเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ โครงกระดูกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เรามีห้องสตูดิโอ
ค่ะ
ก็จะให้นักวิชาการเนี่ยแต่ละฝ่ายที่เขาถนัดในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
ไปอัดรายการแล้วก็เอาขึ้น
ค่ะ
on air
อ๋อ
นะครับหรือ
สามารถชมออนไลน์ได้เลยด้วยโอ้โฮ
ได้เลย นะครับ ก็มียอดวิวยอดไลค์เยอะแยะเลย
ค่ะ
จำนวนมากซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนตัวชี้วัดแต่เดิมเลยนะยังไม่มีการแพร่ระบาดเนี่ยเรา
ค่ะ
ต้องมีผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยปีหนึ่งประมาณ4ล้านกว่า
โอ้โฮเยอะมากเลยนะคะ
เยอะ ก็ลดลงมาเหลือประมาณสัก2ล้านกว่า
อืม
แต่ว่าเราเพิ่มยอดผู้ร่วมกิจกรรมทางออนไลน์
อาเป็น Engage ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอามาทดแทนชดเชยไปก็ประมาณสัก13ล้านวิวมั้ง
โอ้โฮเยอะมากนะคะ13 ล้านอ๋อ
เยอะครับ ครับก็มาจากการที่เขามาร่วมกิจกรรมที่เราเรียกว่าออนไลน์เนี่ย
อือฮึ
ซึ่งเราเรียกว่า Science Delivery
โอ้โฮเหมือนกับจัดส่งถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย
Science Delivery อยู่ไหนก็สามารถเปิดดูได้กับแพลตฟอร์มนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับก็จะแบ่งเป็นหลากหลายนะครับรายการหนึ่งมิตรชิดใกล้
อืม ค่ะ
ก็คล้ายๆชื่อเพลง
อ๋อใช่หนูฟังแล้วเหมือนชื่อเพลงเลยหนึ่งมิตรชิดใกล้ค่ะ
แล้วก็มีรายการว่านักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับ
อ๋อค่ะ
มีเรื่องของ Specimen Show หยิบจับอะไรขึ้นมาก็อธิบายออนไลน์เช่นอาจจะเป็น
อืม
เรื่องของโครงกระดูกเรื่องของ
อ๋อ
คอลเลกชันที่เราเก็บมาจากธรรมชาติ
ค่ะ
อาจจะเป็นตัวอย่าง งูหรือเป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้
อืม
ก็สอนให้เขาเรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆมันอยู่รอบตัวเรา บางทีก็อาจจะให้เด็กรู้ว่าอ๋อนี่งูมีพิษไหมอันนี้งูไม่มีพิษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื ม
ก็อยู่บ้านก็จะได้
ก็ได้เรียนรู้ไปด้วยได้ความรู้ด้วย
ระมัดระวัง ครับมา onsite ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เราพัฒนารูปแบบของกิจกรรมที่เราเอาไปใส่ในกล่อง
อืม
<laughs> เรา
ใส่ในกล่องเหรอคะ
ใส่ในกล่องไว้นะครับ
อา
เราเรียกว่าเพลินเพลินไซส์
อ๋อเพลินทรายค่ะ
เพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือที่มาคือเพลินทรายคือเพลิดเพลิน
ใช่ครับ
อืมเพลินทรายเป็นยังไงบ้างคะเพลินทราย
มันก็มีหลายธีมเช่นอาจจะเป็นเรื่องของไฟฟ้า
ค่ะ
เรื่องของการประดิษฐ์นะเราก็เป็น เราเรียกว่าเป็น lab box อยู่ในกล่อง
อ๋อ
ฮะ Maker Kit ก็คือพวกนี้จะสอนให้ ผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เยาวชนหรือเป็นผู้ปกครองก็ดีเนี่ย
ค่ะ
เขา รู้จักการวิเคราะห์
อื
การคิดการประดิษฐ์
ม
ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเราอะไรนะ STEM การเรียนรู้ผ่านระบบ STEM
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Science Technology Engineering หรือว่า Mathematics 4 อย่างเนี่ยผู้ปกครองเขาก็กับเยาวชนเนี่ย
อ๋อ
ก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของอพวช.
ค่ะ
ไปดูเรื่องเพลินสายแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้
อืมสั่งซื้อออนไลน์เลย
ซึ่ง สั่งซื้อสายเราก็จะมีระบบจัดส่งตรงนี้ก็
ค่ะ
Delivery เหมือนกัน
โอ้โฮถึงที่เลยนะคะ
ถึงที่เลยพอแกะออกมาปั๊บข้างในมันก็จะมีอุปกรณ์
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคำแนะนำ
โอ้โฮก็เรียกได้ว่าส่งความรู้ถึงบ้านเลยทั้งหมดนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้หลากหลายองค์กรค่ะ work from home แล้วของทางอพวชมีมาตรการรองรับอย่างไรบ้างคะ
อพวช.เนี่ยยังมีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ
อ๋อ
ที่เรามีตัวอย่างที่เราเรียกว่ามีชีวิต
ค่ะ
ทำให้ นักวิชาการเนี่ยจะต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามา ให้อาหาร
โอ
มาดูแลสิ่งมีชีวิต
้ โอ้โฮ
เช่นตู้ปลา
ค่ะ
หรือว่า เต่า
อา
งูอะไรเงี้ยเราต้องฟีดอาหารเขา
ต้องคอยดูแลเขาด้วยนะคะ
ใช่ครับอันนี้ต้องเข้ามาสิ่งที่เขาเก็บเอาไว้เนี่ยธรรมชาติเก็บไว้เนี่ยมันบางทีมัน เป็นสิ่งที่หายาก
ค่ะ
ก็ต้องผลัดเปลี่ยนเข้ามา
อื
ส่วนพนักงานระดับปฏิบัติการตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะให้
ม
work from home เกือบ 100%
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า อาจจะมาทำเรื่องของ ทำสคริปต์กิจกรรมอะไรที่เราจะต้อง
อืม
on air เนี่ยก็ร่างๆไว้แล้วพอได้จังหวะก็มาถ่ายทำ
ค่ะ และในส่วนของทางอพวชค่ะถ้าเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยคลี่คลายลงแล้วเรามีแนวทางในการดำเนินการเพื่อรองรับอย่างไรบ้างคะ
ก่อนเปิดเนี่ย เราก็ต้อง cleaning big cleaning อะไรเงี้ย
อืม
ทั้งในส่วนของ นิทรรศการห้องกิจกรรมแล้วก็แม้กระทั่งออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมแล้วเราก็ถือโอกาสช่วงนี้แหละเช็คงานระบบ
อืม อ๋อ
ต่างๆไปด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงก็เป็นการเตรียมความพร้อมด้านการตลาดเราก็อาศัยจังหวะนี้วางแผนว่า ไปประสานกับทางโรงเรียนที่เป็นเครือข่ายเราเนี่ย ว่าเราเปิดแล้วประมาณนี้
ค่ะ
เรามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่จะ support รองรับเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนกับไปสร้างการตลาด
อืม
ถือว่าเป็นการปรับตัวเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบันได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ได้ที่ www.nsm.or.th ค่ะ